สวัสดีครับ สวัสดีครับแน่วันนี้ก็มากันอีกแล้วนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะผมก็มีอะไรจะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ แต่ไม่บอกว่ามันเป็นอะไรนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวมาดูกันเองนะฮะว่ามันเป็นอะไรนะครับผมอ่าจากเริ่มแรกเลยนะครับ นี่ เราก็จะเอาเห็ดนะครับ เอาเห็ดมาลวกอ่าลวกก่อนลวกก่อนอ่าลวกไปลวกไป นี่นะครับ หลังจากนั้นเนาะก็เดี๋ยวจะตามด้วยตัวนี้เลยจ้ะ นี่ไส้กรอกนะไส้กรอกนะ อืมแม่เพื่อนๆพอจะรู้ไหมว่าเมนูเนี้ยมันชื่ออะไร นี่ ดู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 อ่า อันนี้ก็สุกได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะเอาขึ้นนะ อ่าเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วอืม เอาขึ้นก็เอาใส่จานแบบนี้นะอืม สีสันเนาะสีสันออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะครับอ่าก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ หมูนะครับ หมู เอาหมูลงไปลวกนะครับ นี่ ลวกลวกแบบนี้ ไม่ต้องสุกมากนะครับ ไม่ต้องสุกมาก ถ้าสุกมากไปเดี๋ยวมันจะแข็งนะฮะ นี่ หมูสามชั้นกับหมูบดนะครับ เอาลงไปลวกนะครับ นี่นะฮะ อืมอ่าไม่ต้องลวกนานนะครับ ไม่ต้องลวกนาน แล้วเราก็เอาขึ้นนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็เอามาพักใส่ไว้ในถ้วยก่อนนะครับ นี่แบบนี้นะ แบบนี้นะ อ่า อ่า ต่อไปก็จะมาเป็นการดาวไข่นะครับ แม่ดาวไข่ดาวไข่หรือไข่ดาวนั่นเอง นี่นะครับ แม่ นี่นะครับ อ่า ไข่ที่เราดาวไว้ก็สุกแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะ ตักขึ้นใส่จาน นี่นะฮะ นี่นะฮะ ใส่จาน อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่เราก็จะเอาเครื่องนี้นะครับ อ่า ที่เราเตรียมมาไว้นะ ที่เราเตรียมมาไว้ก็มาลงเลย มาลงเลย อ่า ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเดาออกแล้วแหละว่าเมนูนี้มันคืออะไร นี่นะครับ อ่า ลงไปนะจ๊ะ ลงไป อืม นี่นะครับ ต่อไปก็ นี่ บีบมะนาวครับ มะนาวนะฮะ มะนาว ตามด้วยมะนาวนะครับ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวหน้า นี่นะครับ หลังจากที่ใส่มะนาวนะครับ เราก็จะมานี่เลยเติมความเค็มกันหน่อย ด้วยน้ำปลา โอ้ น้ำปลาไม่กระดกลิ้น น้ำปลานะครับ น้ำปลา นี่นะฮะ ใส่ไปตามด้วย น้ำตาลครับ ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็ ผงชูรสนะฮะ ผงชูรส สักเล็กน้อยนะครับ อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ แล้วก็ตามด้วย หมูนะครับ ที่เราลวกเอาไว้นะครับ นี่ นี่นะฮะ หมูที่เราลวกเอาไว้ใส่ไปแบบนี้นะครับ นี่ ใส่ไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อืม นี่นะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วย นี่ ไข่ดาวที่ทอดไว้เมื่อกี้นะครับ กับผักที่ลวกเอาไว้นะครับ ใส่ตามลงไปเลย นี่ นี่นะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ อืม ดูน่ากินนะฮะ ดูน่ากินนะ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ยำรวมนะครับ ยำรวม นี่ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะมา ใส่ จานกันนะครับ นี่ ใส่จานแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่นะฮะ อืม นี่นะครับ นี่ สีสันสดใสเลยทีเดียว นี่นะฮะ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อืม แซบแซบแซบ มือนี้แซบอีหลี